โนสเปคคอมบิเบิ้ลตัม
สงครามประสาทอะพี่เปาโดนสงครามประสาทอะกูบอกเลยว่าปวดหัว พี่เปาคงจะพูดว่าไอ้เหี้ย โอ ซี กันทำไม ไอ ซี แม่งไม่เหมือนกันเลยวะ
ผ่านรถผ่านถนนจราจร
เนี่ย
ดีเลยครับมันดีเลย
เทวดา
ดีเลยนานเกินอ่ะ
ชอบทำตัวหน้าทีผมนั้นชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก
เฮ้ยฟังนะทุกคนปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนอ่าเนี่ยตำรวจเรียนเชิญกูแล้วอ่าจะบอกงี้
เอาให้เธอยิ้มจนหน้า
จะบอกว่าหมอใส่ร้ายกูนะว่ากูอ่ะมาบ้านแล้วนึกภาพออกปะ
ผมไม่ได้หล่อ
ครับ
บอกว่ากูมากะลาดพวกมึงอยู่กะลาดกันไปไปไป
โอเคครับรู้เรื่อง
มึงบอกกูมากะลาดแล้วแล้วผมจะไปยิงได้ไงอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ
เขาก็มีหลักฐานที่กูยิงเหมือนกัน แล้วใส่แม็กปืนก่อน สายตาหมอเทียบไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าลืมหมอคือพวกเดียวกัน เทียบไม่ได้ ผมก็อาศัยตาประชาชนดิถ้างั้นอ่ะแสดงว่าหมอมีอคติกับผมแล้วหมอก็มาใส่แจ้งใส่ร้ายผมอะไรประมาณเนี้ย ในภาพออกไหมฮะ คือตะกี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันสามคนเขาอาจจะมีแผนมาแบบ ทำร้ายจะแบบ ปลุกปั่นตำรวจอีกทีนึงอ่ะ เพราะตะกี้นี่เขาอยู่ด้วยกันไง
แจ็คร้องได้แล้วนะแจ็คร้องได้แล้วนะ
เราเชิญ โอ้
มึงเรียกอะไรมึงเรียกอะไรน้องมึงเรียกอะไร
เราทำบุญสอนอเนี่ย
ครับผม
สวัสดีครับคุณลุง
ครับ
คุยตรงนี้เลยก็ได้คุยตรงนี้เลยก็ได้ครับอ่ะพี่เกศจัดการ
ตรงนี้อะไรก็ได้
ตำรวจเขาคุยก่อนตำรวจคุยก่อนเลยครับผม
มึงยังต้องพยายามอีก
ครับว่าไงครับมีอะไรเหรอ
คนเยอะ
คุณลุงผู้ช่วยเก็บอาวุธปืนด้วยครับ
อ่าได้ครับ
ครับผมผมครับเอ่อพอดีทางคุณผอผอหมอครับเขาแจ้งมาว่า เข้ามาชี้แจงกับว่า
อ้าวเขายังไม่จบกับผมอีกเหรอผมก็ได้ทำอะไร
ไม่ไม่
ไม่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 คุณยิงไงคุณยิงไง
อีกประเด็นหนึ่งครับ
ยิงยิงอะไรอะครับ ผมไปกระลาดเจอกับแก๊งผมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณยิงตามไปยิงที่ปั๊มน้ำมันไง
คือเขามาชี้แจง
ผมออกจากสอนอไปเนี่ยผมไปกระลาดเลยผมจะไปยิงเขาได้ไงอะ
เขาบอกเขาเห็นรถของคุณ
การผมก็ไปกลับไปเอารถที่ปั๊มเหมือนกันไงแล้วคุณอยู่ดีคุณก็ยิงไงยิงจากข้างหลังด้วย
เอ้ยพวกเรามึงเห็นกูไปปะ
ไม่เห็น
ไม่นะครับไม่เห็นนะครับ
อ่า
ไม่แกไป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 คนเดียวไง
อยู่บ้าน
ร้องเพลงกันอยู่เลยครับ
ใช่ครับสรุปอยู่บ้านเลยอยู่กะลาดครับ
ผมมีพยานผมมีพยานสองคนนี่ไงผมมีพยาน
อยู่บ้าน
ผม
อยู่กะลาด
กะลาดครับ
เออ
ผมอยู่กะลาดครับ
เมื่อกี้เซิร์กบอกอยู่บ้านครับ
พี่กี้บอกอยู่บ้าน
ไม่ไม่มันมีส่วน
ตกลงอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
มีสอง
แล้วเซิร์กเจอเจอลุงที่บ้านเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าอยู่ที่กะลาดอ่ะผม
อย่างอย่างที่เซิร์ฟพูดว่าอยู่ที่บ้านเลยว่า
ไม่มันมีสองส่วนครับ
ร้องเพลงกันอยู่ที่บ้านอ้าวแล้วเซิร์กเจอลุงเนี่ยเหรอร้องเพลงอยู่ที่บ้าน
ไม่ผมอยู่กับพี่ตี
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนบอก
อาตีบอกอยู่กาลาดอาตีบอกอยู่กาลาดเมื่อกี้
อาตีบอกอาตีอยู่กาลาด
แล้วเจอเจอตีที่กาลาดได้เจอที่บ้านได้ยังไงถ้าตีอยู่
งั้นอาอาอาของคุณลุง ทั้งหมดตัดทิ้งก่อนเลย
คืออย่างนี้คือผมอะไปกะลาด เดี๋ยวภาพออกไหมครับไปกะลาด ไปเจอพวกนี้ แล้วก็ไปบ้านอีกทีนึงแล้วผมจะมีเวลาไหนไปยิงเขาครับ ถ้าถ้าคุณจะพูดว่าสายสายตาหมอ เป็นที่สุด
อืม
เขาอาจจะมีความแค้นกับผมหรือเปล่าเพราะว่าเขาอยู่กันสามคนณที่นี่เขาอาจจะวางแผนใส่ร้ายผมเพื่อเอาคืนผมก็เป็นไปได้ผมไม่เชื่อกับหมอตรงนี้ครับ
ไม่คุณลุงผมจะเอาคืนคุณลุงทำไมในเมื่อผมขอโทษคุณลุงไปแล้วถูกไหม
แล้วผมจะไปยิงคุณทำไมในเมื่อคุณขอโทษผมแล้วอะครับ
ก็ใช่ไงผมถึงงง
ใช่ไง
ว่าผมก็ขอโทษคุณไปแล้วว่าคุณยิงผมทำไมอ่ะ
ผมจะไปยิงคุณทำไมเหมือนกันผมก็งง
แล้วคุณยิงผมจะข้างหลังด้วยผมแค่จะไปเอารถกลับโรงพยาบาลแค่นั้นเองมันก็จะจบแล้ว
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะอันนี้หลักฐานพวกผมก็มีนะเนี่ย เพราะว่าน่าจะเป็นพวกผมแล้วถึงไม่มีไม่มีมูลไง
ไม่เพราะคือแบบคือประเด็นคือคุณคุณลุงมีหลักฐานทางด้านสายตาเหมือนกันทั้งแก๊งผมเข้าใจ ผมก็มีหลักฐานของผมเหมือนกันก็คือเป็นคุณหมอสองคนที่อยู่ข้างผมแค่นั้นเองแต่ผมก็อยากรู้ว่าเออคือเขาก็เห็นกันสองคนนะเห็นกันหกตาทั้งหมดอะว่าเห็นว่าคุณลุงยิงผมแล้วเป็นรถคันนี้ จี ที อาร์ สามสี่คันนี้
แต่ จี ที อาร์ กับตัวผมไปอยู่อีกที่หนึ่งนะผมไม่ได้ไปยิงคุณนะครับ
เขาเห็นว่าเป็นรถคุณเลย
เอาตำรวจจัดการแล้วกันครับ
เขาเห็นหรือว่าผอเห็น
อ่าตอหมอสองคนครับหมอ
เขาหมอสองคนเห็นเพราะว่าเขายิงผมจากข้างหลังนึกออกไหมฮะ
แต่แต่ตอนแรกแต่ตอนแรกผอบอกผอเห็นถูกต้องไหม
เขายิงเขายิงผมจากข้างหลังไง
อืมแต่ว่าผอไม่เห็นถูกไหมครับแต่หมอสองคนเห็น
แล้วผม อืม
อ่าโอเค
คือหลักฐานของหลักฐานของฝั่งของคุณเปาเนี่ยเป็นคุณหมอสองคนส่วนของคุณลุงอ่ะเนื่องจากพยานพยานของคุณลุงอ่ะไม่มีน้ำหนักฟังแล้วมันฟังแล้วมันไม่ขึ้นครับ
อืม
พยานที่อยู่
คุณลุงมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีอะไร
มีอะไรแล้วก็ผมอยู่กับพวกนี้ไงประเด็นนะ
เมื่อกี้คุณลุงก็
ไม่คุณถ้าถ้าถ้ามูถ้ามูลก็คือเขาเป็นผู้เดียวกันนะฮะนะ
ไม่ผมว่า
ที่เขาอยู่
คุณลุง
ที่เขาอยู่
คุณลุงคุณลุงกลับไปเร็วหรือเปล่าเล็บกลับไปเร็วเกินไปหรือเปล่า
หมายถึงอะไรกลับไปเร็วครับ
กลับกลับกลับไปไหนคุณลุงกลับไปไหนหลังจากที่ออกจากสอนอไปแล้ว
ออกจากสอนอผมขับมาทางนี้ใช่ไหมแล้วผมก็เลี้ยวไปกลาดเลย
คือไม่ได้ไปปั๊มเลย
ไม่ได้ไปเลยครับ
อ่ะไม่ได้ไปปั๊มเลย
แล้วรถจะไปอยู่ที่ปั๊มได้ไง
ใช่
หมอ
ที่ปั๊มได้ยังไง
จะชี้เป็นรถของคุณลุงได้ยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ามีประชาชนทั่วไปที่กลาดเห็นลุงบ้างไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องไปถาม
ไม่น่าจะมีหรอกครับเพราะแกไม่ได้อยู่ครับ
เอารู้ได้ไง
คุณใส่ร้ายหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดการให้เจ้าหน้าที่จัดการ
ตลอดตลอดตลอดฟังก่อนนะตลอดฟังก่อนนะครับ
ผม
กูก็บอกไอ้เซิร์กไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
เพราะลุงเอกลักษณ์ของลุงคืออะไรรถ อาร์ สามสี่ ซึ่งเป็นรถคู่ใจ
ใช่
รถคู่ใจเขาก็ไม่แปลกที่เขาจะระบุรถได้ชัดเจนเลยว่าเป็นรถลุงเพราะว่าถ้าเขาจงใจที่จะใส่ร้ายเขาก็ต้องพูดรถกับลุงอยู่แล้วซึ่งไม่ง่ายๆเลยลุงไม่ขับรถคันอื่นหรอก
ผมไม่ได้ใส่ร้ายผมก็พูดความตามความจริงอยู่แล้วผมจะใส่ร้ายทำไม
เผื่อไงครับในกรณีที่ถูกใส่ร้าย
อ่าเราตอนนี้เราไม่คุยกันว่าเผื่อดิครับอาติเราไม่คุยกันเผื่อดิครับเราคุยกันเรื่องจริง
คุณอาจอาจจะแบบ
มาตีแ
แค้นผมก็ได้นะ
มันอาจจะไง
ผมไม่แค้นคือผมแค้น
คือถ้าถ้าถ้ามันมีหมอหมอในส่วนที่ไม่ใช่แบบในชุดที่อยู่ในในเนี้ยในเนี้ยกับผมอ่ะผมก็ยังพอเป็นเชื่อไปได้นะแต่นี่คุณมาแบบเซตเดิมสามคนอาจจะคุยกันแบบคุยกันแล้วก็ใส่ร้ายผมอ่ะ
เซตทำไมถึงต้องเซตเดิมสามคนเพราะว่าเซตเดิมสามคนผมต้องผมขอโทษคุณแล้วผมก็กลับไปปั๊มแค่นั้นเองดังนั้นดังนั้นเนี่ยเรื่องเซตเดิมต้องเป็นเซตเดิมอยู่แล้วแต่ประเด็นคือก็เป็นคุณคนเดิมที่มายิงผม
แต่ผมไม่ได้ยิงนะครับผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่ได้ยิงไงครับ
เออแล้วอย่างนี้จะคุยยังไงเนี่ยเมื่อเขาเขาก็ยิงก็มีก็มีสายตาหมอสองคนที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย
แต่สายตาพวกผมก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ
สายตาพวกผมเยอะกว่านะครับ
เออรถที่เห็นอาจจะเป็น อาร์ สามสิบสอง ก็ได้นะแบบคุณหมอแยกแยกไม่ถูก
อย่างอย่างที่ อย่างที่แจ้งคุณลุงไปครับสายตาของคนอื่นของคุณลุงตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันถูกปัดตกไปหมดแล้ว
เพราะให้การขัดแย้งกันมาก
ใช่เพราะให้การขัดแย้งกับที่
ผมก็บอกไงว่ามันมีสองส่วนที่อยู่ตรงนู้นด้วยอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ไงซึ่งคนมันเยอะ
แต่คุณลุงคุณลุงมีหลักฐานอย่างอื่นไหมครับเมื่อกี้คุณลุงถือปืนเข้ามาที่สอนอเลยนะ
ปืนผมก็ตีผมก็ถืออยู่แล้วนะ
ใช่ครับทุกคนทุกคนสามารถมีปืนนะผมว่า
เออคนถือปืนก็ผิด
เขาปืนตื่นกันเยอะจนไม่รู้ยังไงแล้ว
เข้าใจ
ไม่แล้วไม่คุณก็ลองคิดดิว่าตอนนี้ผมมีสถานการณ์อะไรอยู่ที่ผมต้องถือปืนไว้
อ่าผมเข้าใจครับผมเข้าใจคุณมีปัญหาระหว่างแก๊งกันอยู่
ใช่ได้ผมถืออะไรอ่ะถือดอกไม้มั้ง
ไม่เอาเอางี้ผมถามง่ายๆคุณไอ้คุณลุงรู้อยู่แก่ใจป่ะครับผมหรือว่ายังไงฮะ
ผมไม่รู้เลยอะไรเลยครับ
รู้รู้อยู่แก่ใจไหมครับว่า
ไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้ผมถามแค่นี้ดีกว่า
ไม่รู้เลยครับผมไม่ได้ยิงคุณครับผมเพราะว่าคุณขอโทษไปแล้ว
คือคุณยืนยืนยันว่าคุณไม่ได้ยิงผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถูกต้องครับอย่าลืมว่ามันมีสามสองด้วยนะครับที่สามารถเหมือนรถผมได้
มันคือสามสี่ครับมันคือสามสี่ครับผม
ไหนบอกคุณไม่เห็นไงครับ
ไม่ไม่ไม่คุณหมอคุณหมออะไรคุณหมอสองคนนี้ชี้แจงที่ว่าทำไมถึงคิดว่าคันนี้เป็นคันนี้ชัวร์ๆแล้ว
คือผมไม่เห็นเพราะว่าเขายิงจากข้างหลังไงอืม
หมอเขียวพูด
อาสามสี่ลุงว่าอาสามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าทำไมทำไมผู้คุณมองมองไงว่า
เสียงมันเสียงมัน
ผมโต
คือได้ยินเสียงท่อ
แล้วก็โรบาด้วยสีแดง
ก็พูดได้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่รถ
ผมก็พูดได้เหมือนกันรถผมคือยังไงผมผมก็พูดได้ถ้าเป็นผมอะว่าสามสี่มันเป็นยังไงเพราะมีคันเดียวในประเทศ
ใช่มันเป็นคันเดียวในประเทศแล้วแบบมันมันคือคุณหมอจะเออเวลาคุณหมอมองก็จะมองง่ายมาก
มันมีสามสองสามสองมันก็มองง่ายเหมือนกันครับบางคนยังจำสลับกับรถผมเลยครับ
ใช่ครับมันแต่งเหมือนกันมันแต่งเหมือนกันได้
ตอนยิงมืดๆอ่ะคล้ายๆกันเลย
เอาคุณตำรวจว่าไงครับ
อย่างนี้เราก็
มีรูปบ้างไหมอะครับ
ตรวจเขม่าปืนได้ไหมล่ะ
คือจังหวะนั้นผมถ่ายรูปไม่ทันอยู่แล้วครับ
มีเขม่าปืนไหมครับมีเขม่าปืนไหมเนี่ย
เขม่าปืนไม่มีอยู่แล้วครับผมเขม่าปืนไม่มีอยู่แล้วครับ
เข้าใจว่าคุณถ่ายรูปไม่ทันเพราะคุณโดนยิงแต่หมอสองคนก็น่าถ่ายรูปทันปะ
ถ่ายไม่ทันหรอกครับ
ไม่ต้องถ่ายตอนถ่ายตอนถ่ายถ่ายตอนคุณล้มก็ได้นะฮะ
เออ
ถ่ายตอนคุณล้มอ่ะคุณล้ม
ใครจะมาตั้งจังหวะถ่ายมันตกใจมันยิงจากข้างหลังผมไม่รู้ตัวผมตายด้วยซ้ำไปผมจะเรียกผมเป็นไรหรือเปล่า
เนี่ยผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตยิงคนในแก๊งผมนะครับอ่ะนับเวลาครับว่าล้มอย่างเงี้ยนานขนาดไหน
สาม
ผมถ่ายแล้วเนี่ยผมถ่ายแล้วนะ
คือผมไม่รู้ว่าผมยิงไงผมไม่รู้ผมโดนยิงไง
โทรศัพท์มาถ่ายแล้วเนี่ย
ผมถ่ายแล้วนะ
ไม่ลุงลุงเข้าใจไหมผมไม่รู้ว่าผมโดนอะไรไงเพราะมันไวมากนึกออกไหม
ไม่ตายด้วยนะครับ
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ตำรวจนะครับ
มันไม่ตายหรอกครับผมแต่ว่ามันมันมันผมมองว่ามันไม่ถูกต้องไง
คือทางคุณหมออ่ะสายตาคุณของคุณหมออ่ะมันก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ
ใช่มันมีน้ำหนักอันนี้อันนี้อันนี้ยอมรับยอมรับว่ามีน้ำหนักแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นเซตกับคนที่อยู่ในนี้ไง
อ่าผมเข้าใจครับว่า
จะคุยกันเพราะว่าเขาเป็นผบหมอด้วยเขาสามารถสั่งสองคนนี้ได้
ผมไม่เคยสั่งแล้วมันก็เป็นเซตเดียวกัน
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้
มันก็เป็นเซตเดียวกันที่ผมขอโทษคุณไง
แต่อำนาจของคุณอ่ะมันเหนือมาก
ผมไม่มีอำนาจเลย
ถ้าสองคนนี้ไม่เชื่อฟังก็จบตกงาน
ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวในมุมมองผมก็มองอย่างนั้น
ผมไม่ใช่อำนาจของผมในการทางไป
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไงว่าคุณอ่ะเป็นยังไง
ผมไม่ใช่อำนาจผมไปทางอย่างนั้นผมก็จะกลับโรงพยาบาลทำงานตามปกติไปปั๊มหัวใจไปตามเคสไปตามอะไรตามปกติไง
โอเค
อำนาจอยู่ในมือนะครับ
คือผมก็ยังงงว่าผมต้องแก้แค้นทำไมในเมื่อ
ผลครั้งนี้นะ
คุณไปแล้ว
ลุงแม็กสองพี่ปะพอเปาศูนย์อ่ะพี่ตัดสินเลย
ใช่ ก็อย่างนี้ละกันผมขอให้ทางคุณเปากับคุณกับคุณลุงเนี่ย น่าจะพูดคุยกันเจรจากัน
อันนี้ผมก็เจรจาแต่ผมมาโดนใส่ร้ายครับอ่ะผมยอมขอโทษก็ได้นะครับผมขอโทษนะครับที่ทำให้คุณโกรธนะครับพอผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับผมขอโทษนะครับที่ทำให้คุณโกรธ
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าคุณจะบอกว่าคุณ
จริงครับ
ไม่ถ้าคุณจะขอโทษโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณทำอะไรผิดคุณผมไม่เป็นไรคุณไม่ต้องขอโทษผม
เราเรามาคุยกันด้วยอ่านี่ดีกว่า
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าขอโทษด้วยด้วยว่าเออผมไม่รู้ผมไม่ทำอะไรผิดไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณโอเค
ทั้งทั้งคุณลุงมีความมีอะไรกับคุณหมออีกหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ความแค้น
ไม่มีครับเขาขอโทษผมไปแล้วผมไม่มี
ขอโทษใช่ผมก็ว่าเขาขอโทษไปแล้วนะ
ใช่
ใช่เขาขอโทษไปแล้วก็ไม่ก็ก็คือขอโทษไปแล้วผมก็จะกลับโรงพยาบาลไงแต่เขาก็ไม่ควรมายิงซ้ำไงครับคุณตำรวจ
ถ้ายิงครับ
ฮะ
ก็เอาเป็นว่าคือทางน้ำหนักของทางคุณหมอมันก็ค่อนข้างเยอะ
ถ้ามีประเด็นหรือว่าอะไรมากกว่านี้ขึ้นศาลก็ได้นะครับไม่มีปัญหา คุณมีทนายไหมผมมีทนายของผมนะครับ
ผมไม่ได้อยากขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรหรอกผมก็อยากจะทำหน้าที่ของผมต่อแค่นั้นเองแต่ผมก็ไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวกระทบกับต่อจิตใจและแบบ ความรู้สึกอะไรอย่างนี้นึกออกไหมคนเรามันไม่ได้ทำอะไรแล้วเราโดนยิงอ่ะถ้าเป็นคุณลุงโดนบ้างคุณลุงจะรู้สึกยังไงนึกออกปะล่ะ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไร
หรือคุณไม่รู้สึกอะไร
ผมผมอะไรอย่างนี้ ผมก็รู้สึกนะผมโดนใส่ร้ายผมรู้สึกครับ
ผมจะใส่ร้ายคุณเรื่องอะไรผมก็พูดความจริงในสิ่งที่ผม
ผมก็พูดความจริงในสิ่งที่ผมไม่ได้พูดเหมือนกันครับ
ใช่ต่างฝ่ายต่างพูดความจริง
ใช่ต่างฝ่ายต่างพูดความจริง
ใช่ครับเห็นด้วย
คือมันถ้าต่างฝ่ายต่างพูดความจริงแล้วมันเกิดประเด็นนี้ได้ขึ้นได้เนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งใดคนหนึ่งโกหกถูกต้องไหม
ใช่
เออ
ลงขึ้นศาลก็ได้ครับทั้งนั้น
ไม่คุณก็ผมโกหกเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
อาจจะไม่อาจจะไม่โกหกหรอกแต่อาจจะพูดไม่หมดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ไม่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 มันก็พูดหมดคือเหตุการณ์ก็เห็นอยู่แล้วแล้วคือก็ก็มีเอ่อเอ่อหมอสองคนเห็นที่เห็นทั้งหมด คือเจตนาของผมว่าคุณตำรวจผมแค่จะกลับไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนตามปกติแค่นั้นเองผมไม่ผมไม่อยากจะมาสอนอผมไม่อยากจะมาเจออะไรอย่างนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็โดนไปแล้วทีนึงผมก็ขอโทษแกไปแล้วซึ่งมันก็ควรที่จะจบแต่ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าแกทำไมต้องมายิงผมอีกรอบ
ตอนตอนตอนที่คุณกลับไปนะครับตอนที่ผอกลับไปเนี่ย
ครับ
แยกกันกลับหรือว่า กลับไปพร้อมกันกับคุณลุง
ตอนกลับใช่ไหมครับ
ใช่ตอนที่ไปจะเกิดเหตุโดนยิงเนี่ย
แยกกันกลับแยกกันกลับเพราะว่าผมต้องกลับไปเอารถ
เอาง่ายๆดีกว่าครับอาจจะไม่มีใครโกหกแต่อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมแค่นั้นเองครับ
ก็มีก็มีความเป็นไปได้
อย่างนั้นก็อย่างนั้นมันง่ายไปครับลุง
ไม่ง่ายมันเป็นไปได้ครับ
มันง่ายไปคือคือโอเคมันเป็นไปได้ผมไม่เถียงแต่ว่าผมมองว่ามันมันมันง่ายไปแล้วมันไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับผมเท่าไหร่
อาจจะเป็นแก๊งคู่อริก็ได้ครับ
ไม่ไม่ผมไม่มีอริครับ
ไม่อริผมไงครับเขาเห็น
ใส่ร้ายครับใส่ร้ายครับ
ทะเลาะกันอยู่อะไรประมาณ
คืออริ ถามจริงคุณลุงคิดจริงจริงเหรอว่าคุณลุงมีอริแล้วอริจะมายิงผมแล้วให้ผมไปใส่ร้ายคุณลุงอย่างนี้เลยมันจะเป็น
แล้วครับมีอยู่แล้ว
คนปองร้ายครับคนปองร้ายครับ
ใช่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อยู่แล้วครับปกติ
มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นได้มันจะหลายชั้นหลายซ้อนอะไรขนาดนั้นเลยฮะ
มันเป็นไปได้ครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับปาปิก้าครับ
แปลว่าคุณเปาไม่รู้จักดีจีดีครับ
ใช่
คือผมคือผมคือผมเข้าใจผมเป็นผอแบบผมไม่ค่อยรู้จักใครหรอกแต่ว่าผมผมเองก็ผมก็ไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรผมก็แบบผมก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ผมก็ไม่มีเหลี่ยมที่คุณใส่แล้วผมมีเหลี่ยมเหรอครับ
ผมไม่ได้ว่าผมมีผมผมไม่ได้ว่าคุณมีเหลี่ยมแต่ผมบอกผมผมบอกผมไม่มีเหลี่ยมซึ่งการที่ผมบอกผมไม่มีเหลี่ยมผมไม่ได้หมายว่าคุณมีเหลี่ยมซะหน่อย
เอาเหรอครับ
ใช่
เอางี้แยกย้ายดีกว่านะคุณตำรวจ
เราเราเป็นเอาเราเปลี่ยนเป็นแบบว่าเอ่อยุติกันด้วยสันติแล้วแยกย้ายกันด้วยแบบว่า
ได้ได้
สันติอีกแล้วเหรอครับคุณตำรวจ
ใช่
ผมว่าผมว่าสันติมันเป็นทางออกที่ดีนะครับ
ใช่
ใช่
ทุกคนต่างขอโทษกันไปแล้ว
ลืมนะ
คุณลุงก็ได้พูดขอโทษ
นะครับ
เมื่อกี้คุณลุงก็ได้พูดขอโทษคุณเปาไปแล้ว ถึงแม้เขาจะอาจจะไม่รู้ว่าเขาขอโทษเรื่องอะไรก็ตาม
เขาเขาขอโทษผมก็จริงแต่เขาขอโทษโดยที่ว่าผมไม่รู้ว่าผมขอโทษเรื่องอะไรแต่ผมขอโทษแล้วกันซึ่งแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
แต่อย่างน้อยเขามีเจตนาครับเจตนาที่รู้สึกผิดว่าอ่ะ
ผมกอด
รู้หรอกเรื่องอะไร
เขาอยากจะจบเรื่องนี้
กอดก็ได้นะครับกอดได้ไหมล่ะกอดไปได้ไหมล่ะครับเรายุติสันวิธีกันได้
คือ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 มันก็กอดได้แหละแต่ว่า แต่คุณลุงคือคุณลุงไม่ได้ยอมรับใน
ยอมยอมยอมมากอดตรงนี้ก็ได้ครับมากอดมาคุณ
ไม่คุณลุงยอมรับว่ายิงก็จบแล้วง่ายๆเลย
ทำแล้วผมจะยอม
ยอมรับในสิ่งที่ไม่ได้ทำได้ไงครับ
ไม่คุณยอมรับว่าคุณยิงก็จบแล้ว
ไม่แต่เรากอดด้วยสันติวิธีครับ
ใช่ครับ
ทำไมผมต้องกอดกับคนที่ยิงผมด้วยอ่ะ
เออดูดิ
อะไรเกลียดลุงผมเหรอครับเนี่ย
แคนฝังหุ่น
คือผมไม่เข้าใจคือผมว่ากอดได้แต่ทุกคนในเมืองนะยกเว้นคนคนที่ทำร้ายผมอ่ะ
ดูดิเขามีความแค้นแล้วอ่ะไม่มีความแค้นเขาเลยอ่ะ
ผมไม่ได้แค้นผมไม่ได้แค้น
เขาตั้งกำแพงแล้วครับตลอด
เขาตั้งกำแพงกับผมแล้วอ่ะ
ผมไม่มีแต่ผมไม่มีความแค้นไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิ้นถ้าเขาไม่มาทำผมก่อนนึกออกไหมเลิกเรื่องคาร์บอมให้ผมขอโทษผมก็ขอโทษแต่ถ้าเรื่องยิงผมแล้วจะให้จบด้วยสันติวิธีโดยการกอดมันไม่โอเค
เนี่ยเรื่องยิงก็อีกรอบหนึ่งเขาเขาหาว่า
ถ้าอย่างนั้นทางถ้าอย่างนั้นคุณเปาคุณเปาอยากอ่าอยากให้จบด้วยวิธีไหนดีครับ
ผมอยากให้เขาขอโทษโดยที่เขาบอกว่า โอเคคุณปะเอ่อผอ
นี่ผม
ผิดเอง
ผมผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะครับ
คือ
วันเนี้ยเขาอ่ะไม่คุยกับผมเลยตรงหน้าเวทีเขาบอกว่าพวกผมมาไปยิงเขา
ก็ยิงจริงๆ
เนี่ยความแค้นมันมีเนี่ยเห็นป่ะความแค้นเขามีอยู่แล้วอาเฉินเป็นคนยิงไง
อาเฉินมันยิง
เขาก็มองเหมารวมกับพวกผมเนี่ยเขาอาจจะมีแบบอาฆาตแค้นอะไรกับผมหรือเปล่า
ไม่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 มันจบไปแล้วไอ้คุณแม็กมันจบไปแล้วอันนั้นอ่ะไอ้เรื่องเฉินมันจบไปแล้วผมก็ไม่ได้แค้นอะไรตอนหลังผมก็คุยกับคุณแม็กปกติไม่งั้นถ้าเราคุยกันไม่ดีจริงๆคุณแม็กจะมาส่งผมทำไม
ก็ผมยังเคารพผอหมอไงฮะ
อ๋อไม่เกี่ยวเรื่องเคารพไม่เกี่ยวคือถ้าคุณแม็กแค้นผมจริงๆผมแค้นผอจริงๆเออผมผมแค้นลุงแม็กจริงๆ
เอาว่างี้ดีกว่า
แค้นกัน
เอาผมขอโทษแต่ผมว่าไม่ได้ยิงแค่นั้นเอง
โอ้โหถ้าขอโทษแต่ไม่ได้ยิงไม่เป็นไรหรอกครับผมผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับผมกอดได้ไหมล่ะ
ฮะ
กอดได้ไหมล่ะ
กอดได้โดยที่ไม่ได้ยิงเนี่ยนะ
ขอดูดิผมขอดูดิ
แค่แค่นี้ไม่มีวันกอด
ไม่ไม่คุณจะกอดทั้งที่คุณไม่ได้ยิงผมเนี่ยคุณจะบอกว่าคุณขอกอดผมทั้งที่คุณไม่ยิงผมเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าผมมีคนเนี้ยบอกเลย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากอดกอดได้แต่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาแค่นี้ดีกว่า
กอดตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว
โอเคโอเคได้จบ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 
ต้องถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์ไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปลงทวิต
จบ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 
อ่าลงทวิตเลย
ตรงนี้มุมมาห่างหน่อยมุมมาห่าง
แล้วผมต้องกด enter ใช่ไหม
มวบ
เดี๋ยวเราเจอกันผมเนี่ยยิงเองเดี๋ยวเราเจอกันแค่นั้น
โอเคตามนั้น
ครับตามนี้ก็ไม่มีอะไรบาดหมางกันนะ
ไม่มีครับไม่มีครับผมรักกันดีครับ
โอ้โหก่อนไปก็พูดซะเจ็บเลยจ่าเออยังมีการพูดอีกเออ
ดูดิเขาใส่ร้ายผมอีกแล้วครับ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณพูดกับผมเมื่อกี้นี้
เอาพูดว่าผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
คุณบอกว่าคุณยิงเองเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบ
เอ้า
เขาพูดตอนไหน
เขาพูดตอนไหนเอาดูดิเขายังไม่จบอ่ะ
นี่ไงเราก่อนกับผมนี่ไง
เขายังไม่จบอีกอ่ะ
ผมไม่เห็นได้ยินเลยนะ
โอเคเขาเขาเรียกไปก่อนไกลๆไงจ่าเขาจะไม่เขาจะไม่ได้ยินเราคุยกันไง
ไอ้เหี้ยมันไปไหนมาเนี่ย
ไอ้เซิร์กมึงนี่เวรอะไรจริงๆไอ้ที่กูก็บอกอยู่ว่าอยู่กาลาดไปเลยไป
เขาพูดบอกว่าร้องเพลงอยู่ที่บ้านก่อนลุงผมก็เลยจะจะแบบช่วยเขาไง เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาบอกร้องเพลงอยู่ที่บ้าน
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon.